ค่ะวันนี้นะคะเคียจะแกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ส้ม เอ่อปลานิลค่ะไปดูกันนะคะ นี่ค่ะก็มีปลานิลหน่อไม้ส้ม น้ำตาลผงชูรสพริกแกงส้มใบมะกรูด น้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ไปแกงกันเลยนะคะไปค่ะ ตั้งน้ำนะคะใส่พริกแกงลงไปค่ะ หนึ่งขีดพริกแกงส้มนะคะ มะขามเปียก ห้าช้อนแกง น้ำปลาสองช้อนแกง น้ำตาลสองช้อนแกง แล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะไผ่กิมซุงค่ะดองไม่มีสารไซยาไนด์นะคะไผ่ชนิดนี้นะคะ หน่อไม้ส้มห้าขีดนะคะ เดือดแล้วนะคะน้ำแกงเดือดแล้วใส่ปลานิลลงไปค่ะ ปลานิลครึ่งกิโล สุกแล้วนะคะ ใบมะกรูดโรยเลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงส้มหน่อไม้ดองปลานิลค่ะมาชิมเลยค่ะ ตามระเบียบ อืมหอม หอมน้ำแกง ร้อน อืมอร่อยมาก ปลาสดๆเลยปลานิล หน่อไม้ส้ม ไผ่กิมซุง หรือไผ่ตรงลืมแล้งดองเองค่ะไม่มีสารไซยาไนด์นะคะไผ่ชนิดนี้ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ รอดูคลิปหน้าว่าเคียจะทำอะไรนะคะจะแกงอะไรค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย